บี บี เอ สวัสดีค่ะ aespa ค่ะ
네, 저희가 이렇게 태국에서 무대를 하는 건 처음인 것 같아요.
ได้มาแสดงที่ไทยเป็นครั้งแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาสวัสดีกันทีละคนก่อนดีไหมคะ
สวัสดีค่ะ คารินะคะ
สวัสดีค่ะ จิเซลค่ะ
สวัสดีค่ะ วิกเตอร์ค่ะ 그리고 여러분이 기억하실지 모르겠지만 저희가 예전에 태국 인터뷰에서 여러분들이 저희를 불러주는 애칭으로 인사를 드린 적이 있는데 기억하시나요?
ไม่แน่ใจว่าทุกคนจำกันได้หรือเปล่าแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยสัมภาษณ์สื่อกันไปแล้วก็ทราบมาว่าแฟนๆชาวไทยเนี่ยมีชื่อเล่นที่เรียกพวกเราด้วย
그럼 요. 그럼 오늘 저희가 태국에 이렇게 왔으니까 직접 다시 한번 해볼까요?
ไหนๆวันนี้ก็มาถึงเมืองไทยแล้วเราลองมาพูดกันอีกสักรอบดีไหมคะ
พี่นาน่ารักไหมคะ
รักน้องมิ้นเยอะๆนะคะ
รักน้องเจนเยอะๆนะคะ
น้องหนาวน่ารักมาก
역시 우리 aespa들 다들 기억을 잘하고 계시네요.
당연하죠.
aespa ยังจำกันได้อยู่ทุกคนเลยนะคะ
방금 저희 인사말처럼 앞으로도 저희 aespa 많이 많이 사랑해줬으면 좋겠습니다.
เหมือนกับที่เราบอกทุกคนไปเมื่อกี้เลยหวังว่าทุกคนจะรัก aespa ไปนานๆเลยนะคะ
네, 태국이 또 워낙 아름답기도 하고 또 맛있는 것도 엄청 많잖아요.
ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่สวยงามมากแล้วก็มีของอร่อยๆเยอะมากเลยใช่ไหมล่ะคะ
네. 멤버들은 태국 오면은 해보고 싶었던 게 있나요?
Member แต่ละคนมาเมืองไทยอยากทำอะไรกันบ้างคะ
어, 저는 그래도 어릴 때 태국을 왔었잖아요.
ตอนเด็กๆเคยมาเมืองไทยค่ะ
근데 그때도 예전에 인터뷰에서 얘기를 했었는데 제가 그때 망고밥을 엄청 맛있게 먹었던 걸로 기억을 해요.
อันที่จริงเราก็เคยบอกไปในสัมภาษณ์แล้วด้วยว่าตอนนั้นที่ได้มาเนี่ยกินข้าวเหนียวมะม่วงไปอร่อยมากๆเลยค่ะ
그래서 이번에 와서 멤버들이랑도 망고밥도 먹었고 그 수박 주스가 뭐였죠? 태국어로?
땡고밥.
땡고밥. 그것도 먹고 너무 하고 싶은 거 되게 소, 소 사소하지만 되게 예, 너무너무 재밌게 멤버들이 같이 먹었습니다.
คราวนี้มาถึงก็ได้ทานข้าวเหนียวมะม่วงกับ member ไปแล้วแล้วก็ได้ทานแตงโมปั่นด้วยนะคะถึงจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามีความสุขมากๆเลยค่ะ
똠양꿍 좋아해요. 그래서
ชอบต้มยำกุ้งมากๆเลยค่ะ
어, 뭐 원래도 원래 뭐 한국에서도 많이 먹지만 아, 태국에서 직접 먹어보고 싶었어요. 그래서 오늘 아침에도 먹었고 어제 도착하자마자도 먹었어요.
ที่จริงแล้วตอนอยู่ที่เกาหลีก็ทานบ่อยมากๆเลยแต่ว่าคราวนี้ได้มาเมืองไทยแล้วเมื่อเช้าก็ทานต้มยำกุ้งไปแล้วก็เมื่อวานตอนมาถึงที่ไทยก็ทานไปเหมือนกันค่ะ
너무 맛있어요.
อร่อยมากเลยค่ะ
윈터 씨는 뭐 해보고 싶었어요?
แล้วคุณวินเทอร์อยากทำอะไรคะ
저는 어, 그, 그 있잖아요. 오늘 뭐 먹었더라?
วันนี้เราทานอะไรกันไปนะ
팟타이!
아,
팟타이가 너무 맛있었고
ผัดไทยอร่อยมากๆเลยค่ะ
맞아.
그리고 또 저희가 마사지를 받았어요.
맞아 요.
แล้วพวกเราก็ไปนวดมาด้วยค่ะ
최고!
สุดยอดไปเลย
저는 이번에 마사지랑 팟타이 꼭 먹고 싶었는데 와서 다 한 것 같습니다.
คราวนี้ก่อนที่จะมาเนี่ยคิดเอาไว้ว่าอยากมานวดแล้วก็ทานผัดไทยแล้วมาถึงก็ได้ทำไปหมดแล้วค่ะ
네, 저희 이제 공연 끝나고도 사진 이쁘게 많이 찍고 재밌게 즐기다 갑시다, 여러분. 좋아요.
เดี๋ยวก่อนที่เราจะกลับเกาหลีกันไปเนี่ยหลังจากแสดงเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันเยอะๆไปเลยเนาะ
그리고 저희가 이번에 처음 오프닝에서 들려드린 노래는 데뷔곡이었던 블랙 맘바와 도깨비불이었는데요. 둘 다 많은 사랑을 받았었잖아요.
แล้วก็เมื่อกี้นะคะเพลงที่เราร้องให้ฟังกันไปเนี่ยก็มีเพลงเดบิวต์ของพวกเรา Black Mamba แล้วก็เพลง Illusion ที่อยู่ในอัลบั้มมินิอัลบั้มสอง Girls นะคะเป็นสองเพลงที่ทุกคนชอบกันมากๆเลยใช่ไหมคะ
네, 그래서 너무너무 감사한 마음을 담아서 다음 무대도 준비를 했는데 다음 무대는 지젤 씨랑 딱 어울리는 무대니까 지젤 씨가 소개해 주세요.
아, 네.
รู้สึกขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะที่รักเพลงพวกเราขนาดนี้แล้วก็
<laughs>
stage ต่อไปพวกเราเตรียมมาเนี่ยเดี๋ยวให้คุณจีเซลแนะนำดีกว่าเพราะว่าเหมาะกับคุณจีเซลมากเลย
어, 저희 다음 들려드릴 노래는요. 저희 aespa의 첫 English 싱글인데요.
เพลงต่อไปที่จะร้องให้ฟังนะคะเป็นเพลงภาษาอังกฤษซิงเกิลแรกของ
네.
aespa เลย
어, 네, 원래 한 번뿐인 인생을 즐겨야 되겠다, 후회 없이 이런 의미를 담고 있는 곡이라서 어, 여러분들도 오늘이 마지막인 것처럼 같이 놀아줬으면 좋겠습니다.
ในเพลงนี้นะคะก็อยากจะสื่อข้อความว่าชีวิตของเรามีแค่ครั้งเดียวอยากให้เราเนี่ยมาใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขสนุกเต็มที่ไปเลยทุกคนก็เหมือนกันนะคะวันนี้คิดซะว่าเป็นวันสุดท้ายเลยสนุกด้วยกันไปเต็มที่เลยนะคะ
지젤 씨 너무 멋있는 멘트였어 요.
คุณจีเซล
That's hot.
พูดเท่มากๆเลยเมื่อกี้
아, 이거였군. 감사합니다.태국 도 너무너무 대사 탄 것 같아요.
ขอบคุณ
저희 네 명 다 처음으로 똑같은 강도로 더워하고 있는 것 같아서 약간, 네, 신기해요. <laughs>
นี่เป็นครั้งแรกเลยที่พวกเราสี่คนรู้สึกร้อนขนาดนี้นะคะทุกคนแปลกใหม่มาก
더워요?
ร้อนไหมคะ
그럼 저희가 이따가 안 덥게 해드릴게요.
งั้นเดี๋ยวพวกเราจะทำให้ทุกคนไม่ร้อนอีกแป๊บหนึ่ง
네. 그럼 우리 지체하지 말고 지델 씨가 멋지게 소개해준 다음 곡 Life Too Short 들려드릴게요.
งั้นเดี๋ยวเราไปฟังเพลง Life Too Short ที่เมื่อกี้คุณจีเซลแนะนำอย่างเท่ไปเลยนะคะ
같이 따라 불러주세요.
ร้องด้วยกันนะคะ